เจอทางตันแล้วพี่น้องเอ้ยบรรลัยแล้วจะทำยังไง ข้ามไปไม่ได้แน่ครับ มันเป็นน้ำป่าที่ไหลหลาก นะครับ ในป่าเขาบริเวณ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ มันน่ากลัวมาก นะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าจากสนามรบ สำหรับคลิปนี้ผมได้เดินทางมาที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ทางกันดารเหมือนกันนะนี่ นะครับสำหรับ เส้นทางที่เข้ามาที่อ่างเก็บน้ำ หุบเขาวง นะครับ ก็ค่อนข้างจะลำบาก พอมาข้างในก็จะมีพวกต้นปาล์มนะครับ ก็มีพี่น้อง ประชาชนชาวบ้านเขาปลูก ทำเป็นสวนปาล์มไว้ นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาในพื้นที่ นะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างเปลี่ยว นะครับให้ดูตามภาพนะครับ ถามว่าเข้ามาเพื่ออะไร นะครับ ก็ เข้ามาเพื่อค้นหาร่องรอยของอดีต ที่มันเกิดขึ้นในช่วงแต่ก่อนๆ นะครับ ผ่านจาก สวนปาล์มของชาวบ้านก็จะเป็นต้นยาง เป็น ไร่อ้อย ของชาวบ้านนะครับ เขาแห่งนี้ก็สลับซับซ้อนวนไปวนมา เป็นเส้นทางของน้ำป่า ที่ไหลหลากได้เช่นกัน ในระหว่างการขับรถเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำ นะครับ ผมก็พบว่ามีสัตว์บางชนิด วิ่งตัดหน้าไปทางด้านขวา นะครับ รูปร่างหน้าตามันแปลกๆก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นสัตว์อะไรกันแน่นะครับ ก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็บุกป่า เข้าไป ซุ่มดูแล้วก็ไปเดินอยู่พักหนึ่ง นะครับ ก็ไม่พบ ก็เลยถอนตัวออกจาก พื้นที่ จากนั้นก็เดินทางต่อเข้าไป กะว่าจะไปให้ถึงอ่างเก็บน้ำ นะครับ แต่พอยิ่งลึกเข้าไปลึกเข้าไปทางก็ยิ่งเปลี่ยวนะครับ เล็กลงเล็กลงสุดท้าย ไม่สามารถขับรถต่อไปได้ จำเป็นที่จะต้อง กลับรถกลับออกมาในพื้นที่ข้างนอกที่เส้นทางหลักนะครับ พอออกมาถึงด้านนอกพี่น้องเอ้ยฝนตกอย่างหนักเลยลมพายุก็แรง นะครับมันตกอยู่พักใหญ่แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันเพราะว่าไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดมาก ตกอยู่พักใหญ่ ฝนก็หยุดตก พอฝนหยุดตก ออกมาข้างนอกก็พบว่า มีลุงกินน้ำเป็นลุงเจ็ดสีสวยงามมากพี่น้องก็เลยได้แต่ทำให้พี่น้องได้ชม นะครับสวยจริงๆนะครับ
นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น ในพื้นที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ลุงกินน้ำ นะครับมองให้ดีนะครับสวยงามมากนะครับ
อยู่บริเวณน้ำตกไทรทอง
อยู่บริเวณใกล้น้ำตกไทรทองนะครับ
พอฝนหยุดตกนะครับพี่น้องมาเจอลุงกินน้ำ แอดมินก็คิดว่าอยากจะพักผ่อนหลับนอนในป่าที่อำเภอด่านช้างสักคืนหนึ่งนะครับก็มองหารีสอร์ทเพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนหลับนอนจากนั้นก็จะทำคลิปในป่าให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้ชมกัน แต่ในระหว่างที่ เข้าไปในรีสอร์ทนะครับซึ่งอยู่ห่างจากถนนหลักประมาณสัก500 เมตรนะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนั่นคือมีน้ำป่าไหลหลากมาขวางเส้นทางที่จะเข้าไปรีสอร์ทนะครับ เจอทางตันแล้วพี่น้องเอ้ยบรรลัยแล้วจะทำยังไง ข้ามไปไม่ได้แน่ครับมันเป็นน้ำป่าที่ไหลหลาก นะครับในป่าเขาบริเวณ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ เราก็พยายามจะเข้าไป ที่รีสอร์ทนะครับพอมาถึง นะครับปรากฏว่าฝนตกพอดี นะครับ โอ้โหดูสภาพครับดูสภาพพี่น้อง นะครับมันน่ากลัวมาก นะครับ โอ้แย่เลยพี่น้องจะทำยังไง ถ้าพี่น้อง FC ไปเจอแบบนี้ พี่น้อง FC จะเดินทางต่อ หรือว่าจะเดินทางกลับครับ เพราะว่าถ้าฝ่าเข้าไป เกิดฝนมาตกมาอีกครั้ง พอรุ่งเช้าผมว่าไม่น่าจะสามารถนำรถออกมาได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ไปต่อกลับดีกว่า นะครับก็เลยพาครอบครัวกลับมานอนพักผ่อนที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำคลิปให้พี่น้องได้ชมตามปกติ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงและติดตามผลงานของนนท์นาวินตลอดมาขอบคุณครับสวัสดีครับ